สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแพนจะพามาดูต้นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะคะ ซึ่งจะเป็นต้นไม้พิเศษนะคะทุกคนก็คือ ต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าต้นไทรใบสักนะคะทุกคน คือใบน้องจะสวยงามมากเลยนะคะ ทรงตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็มีลวดลายใบที่สวยงามนะคะนี่ ใบแต่ละใบจะไม่เหมือนกันนะคะทุกคน ด้านหลังก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ เส้นกลางใบสวยงามทุกใบเลย สำหรับต้นนี้นะคะเราก็ ไปหาซื้อมานะทุกคน <laughs> เพื่อมอบเป็นของขวัญให้คุณครูแม่แต้มนะคะ คุณครูแม่แต้มจะเกษียณอายุราชการแล้วค่ะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีความหมายดีนะคะ ก็คือ เป็นต้นไม้ที่มีความอดทน มีความรัก ความเมตตานะคะ เป็นต้นไม้ที่ทรงคุณค่ามาก แล้วก็เหมาะสมกับคุณครูแม่แต้มมากเลยค่ะทุกคน สำหรับราคานะคะ ทั้งกระถางสวยแบบนี้นะทุกคน เราก็ ไม่สามารถประมาณค่าได้นะคะ เพราะว่าเราให้
ไม่สามารถประมาณค่าได้นะคะทุกคน
ก็คือเราให้ด้วยใจนะคะ ทุกคนก็คือเราจะไม่บอกราคานะคะ อันนี้คือ ให้คุณครูแม่แต้มด้วยใจนะคะ
ใช่ค่ะทุกคนน้องสมายก็มีต้นกระบองเพชรให้นะคะ
โอ้โห เสียงน้องสมายก็ตามมาเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปแอบดูของน้องสมายกันนะคะ นี่เขาห่อไว้ค่ะทุกคน อันนี้ให้คุณครูยายแต้มนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาเก็บความทรงจำดีๆกับต้นนี้ไว้นะคะ ไว้ดูเนาะว่า เรา ได้ซื้อต้นไม้ที่ทรงคุณค่านี้ให้แก่คุณครูแม่แต้มนะคะ คุณครูแม่แต้มก็เป็นแบบอย่างคุณครูที่ดีนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย